โอ้นี่ดูสิหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งตัด ไหนโชว์ซิได้อะไรบ้าง
หมีแพนด้าหมีแพนด้า
หมีแพนด้าตายแล้วไม่ใช่เหรอ อีเจ้ดูสิมันชี้หน้าเจ้อ้าย อันอันไอไอไอแมงงแงงต่อ นี่เห็นตรงไหนอะไรนี่ไงอยู่ตรงหน้าตัวเองเนี่ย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 
เบ้ยหน่อเบลเลอร์สองหน่อนั่น
ทำไมบอกว่าไม่เห็นนะ ตั้งสองหน่อนู่นน่ะเบลอโอ้ยใครใครใครเอาเก็บมากองไว้ตรงนั้นน่ะ
ไหนอีกอะเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวมันหลงอ่ะนะ
เอาถุงมา
เดี๋ยวก็หลงอ่ะ
เอาถุงมาเร็วๆกูจะลืม
<laughs> ใครเนี่ยลืมตรงไหนอีกก็เปล่า
เอาถุงมาเร็วๆเดี๋ยวมันจะลืมอีกเร็วๆเข้า เอามาถุงนะ นู้นตรงนั้นมุดเข้าไปนั่นมันมีอยู่สองหน่อนั่นน่ะ นั่นแหละ
เก็บไม่หมดหรอกมันเยอะ
ตรงไปเลย
มันก็ขึ้นไปทั่วแล้วเนาะ
พี่น้องเต็มเลยจ้ะ โอ้ย หน่อไม้เสียวมาเด้อมาเด้อใครอยากกินหน่อไม้เสียวมาเอาเด้อ หน่อไม้โจด
หน่อไม้โจทย์นะไม่ใช่โจทย์เจ้าหนี้
โอ้ย นี่ นี่
<laughs> มันเป็นโจทย์หน่อไม้
นี่ฝั่งนี้น่ะ เนี่ยฝั่งนี้น่ะต้องสองหน่อนู้นน่ะ
ใช่ไม่เห็น
นั่น
ฮะ
มองตามมือฉันเนี่ยเนี่ย นั่นแหละมุดอีกข้างหน้าอีกข้างหน้าอีกข้างหน้าอีกนิดนึงหน้าอีกเออนั่นแหละ
เหรอ ไหน
เออนั่นแหละนั่งลงมันจะได้เห็น โอ้ยตาบ่เห็นสัว
บอ
<laughs>
<laughs>
เห็นแค่แต่ก็ยังไม่มองไม่เห็นนะมันแนมไม่เห็นเนาะ มันพรางตามีอีกยอดหนึ่งครับถัดไปทางนู้นอีกอะ
ใช่ล่ะ
ถัดไปทางนู้นอีกอะ โอ้ย
ไม่เห็น
ตายแล้วสูไม่ได้กินหรอกวันนี้น่ะ เอามาใส่ถุงน่ะในมือน่ะ
ก็เขาไม่ ก็เขาไม่เห็นนะ ก็มันมืด
<laughs> เห็นยัง
ไหน
เห็นแล้วเหรอ เอาหายไปแล้วน่ะ
ไหนล่ะ ไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
อืม
เห็นไหมล่ะ
ไม่ล่ะ มันมืดไง
ดูดิ นางแบบว่า นางสู้ชีวิตของนางมาก
พับเพียบเรียบร้อย
<laughs> สู้มาก
เออ
เพื่อนหน่อไม้นาง
โอ้นะอย่าอยู่กินแล้ว
ไหนโชว์ซิได้อะไรบ้าง
หมีแพนด้าหมีแพนด้า
หมีแพนด้าตายแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> ไหนไหนได้ได้อะไรบ้างได้กี่หน่อ
นี่ใบเขาใหญ่มากเห็นไหม
ดู เดี๋ยวออกมาจากอนาคอนดาเลยนะฮะ
เนาะนี่
จะระวัง
ใบ
ระวังอนาคอนดากัดนะฮะ
ไม่มีค่ะ <laughs> มีความสุขอยู่ในป่าไผ่
ได้ใส่ถุงไปเราไปหาที่อื่นกันต่อ โอ้นี่ดูสิหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปาดสิบดอก สิบเด้อพี่น้องเด้อ ตาดีได้ตาร้ายเสีย
ฝั่งนี้นี่ตรงนี้
สิบพี่น้อง
โอ้บ้า อยู่ เขากลัวตำแย่
นี่
ลื่นลงเขา โอเค
นะ นี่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 
โอ้ ย
นี่ สิบยอด
โอ้ย
สิบยอดเศร้ายอดผู้สัว
นี่
เห็นบ่
นี่
ตัดสู้ตายนะคะ จะตัดสู้ตาย นี่ฮะนี่เต็มเลยเนี่ย นี่กูเหยียบค่ะ
กูเหยียบซะแล้ว
<laughs> นี่เห็นไหมเนี่ย นี่เห็นไหมเนี่ย ย่าเดี๋ยวไปวางทับมันมองไม่เห็นอีกเนี่ย โอ้ยพี่น้องตายแล้ว มันสิหลายแบบนี้สัว
หน่อยกำลังกินตรงนั้นเลยเนาะ
เนาะดอกสีส้มๆดอกสีชมพูสวยๆเลยเนี่ย เนี่ยโอ้ยตายตายไปไม่ได้แล้วล่ะค่ะไปไม่ได้แล้วท่านผู้ชม นี่ นั่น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  โอ้ยเนี่ยบ่เห็นสูเอา ใส่เสื้อสเปนิชมาอย่างดีนะคะ
ตลอด
ใส่เสื้อสีแดงนะฮะเอาใส่ถุงนู่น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 เดินผ่านมาทำไม ผู้กำกับนี่กำกับดีดี
ขนาดกำกับขนาดนี้กูยัง
ขนาดกำกับขนาดนี้เก็บ
กูยังไม่เห็นเลย
ยังไม่เห็นเลยนี่นี่เหยียบคอหักคอด้วนหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม
มาดูดินะ ดูดิ
นี่
ฝีตีนใครเนี่ยมันจะฝีมือเนี่ยงานเนี้ย
<laughs>
ฝีตีนล้วนๆเลยนี่
เอา นี่ นี่นู่นน่ะข้างในน่ะข้างในน่ะ
โบ
นี่เต็มไปหมดเลยโบ๊ะโบ๊ะนี่เห็นไหม
ย โบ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 
เห็นไหมโบ๊ะโบ๊ะนี่ผู้ชม โอ้สุดยอดอุ้ยหักเอา
โบ ย
นั่นน่ะมีต้นไม้สัว
โบย
ว้าย นับหนึ่งไม่ถึงสิบนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด พี่น่ะแปด
มันก็เกินนะน้อง
มันก็เกินไปเนี่ยดูดิดูดิ ดูดิดูดิท่านผู้ชมดูดิ นี่ดูดิ เกินไปมันเกินไปมันเยอะเกิน มันเยอะเกินนี่เนี่ยโอ้ฉันเดินผ่านมาได้ยังไงเนี่ย เนี่ย
แสดงว่าไม่ได้มีแต่เขาที่เซ่อซ่า
เอาอีเจออกไม่ได้ค่ะอีเจออกไม่ได
อีเจ๊ติดค่ะ
้ นี่นี่ตรงนี้นี่
อีเจ๊
เห็นบอนี่
ไอ้นั่นไอ้มือซุ้มนั้นให้หนู
เห็นไหม
ซอยคอยเน่คุณผู้ชม
โอ้ยอีเจออกไม่ได้ค่ะ
มาแล้วมาช่วยกันเก็บหน่อยเร็ว
เอ้ยนายเนาะสัว เอาไปไม่หมดหรอกสัวเอาให้ตายก็เอาไม่หมดหรอกค่ะ
มาเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาใหม่เพราะว่าช่วงฤดูเขากำลังขึ้น
นี่เต็มไปหมดเลยนะขึ้นเต็มไปหมดเลยนะ
ไม่ได้ว่าขึ้นแค่นี้
นี่ นี่
เขาก็ทยอยกันขึ้นมาเรื่อยๆ
เยอะ อู้ ยดูดูสิ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
กล้วยปิ้งมันก็ได้หรอกทอดบ่อยๆรู้สึกน้ำมันจะเยอะ <laughs> ไขมันจะจุก
<laughs> อีเจอีเจขนออกมานะคะท่านผู้ชม
เอากล้วยปิ้งมาเหรอ
อีเจก็ขนออกมานะคะขนขนออกมานะคะ
เนี่ย หมีแพนด้า
ขนออกมานะคะเจขนออกมานะคะ
ไม่รู้หมีหรือหมาอะไรเงี้ยเนี่ย
ฟ้าสุดยอด เนี่ย เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ หน่อไม้ค่ะหน่อไม้เมืองนอกค่ะนี่ที่ที่ยังไม่เก็บนะคะเก็บไม่ทันนะคะ เก็บไม่ไหวนะคะ นี่จ้ะ นี่ เอ้ย เอาสิ เอาสิกับอีเจเอาสิ อีเจสักอย่างเอาสิ หาไม่ได้ง่ายๆในยุโรป สู่ตาย นี่ อีเจดูสิมันชี้อีเจดูสิมันชี้หน้าเจอ้าย อันอันไอไอไอแมงงแงงตอด
แมงงแงงตอด ไอ้ตำแย
<laughs> ตัวอะไรเนี่ยบอกตำแยบ่
โอ้มันตอดพี่จอน
ตอดก็ยอมใช่ไหมคะ
เพื่อเธอ
เพื่อเธอยอมนะคะ
เป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะไปเอาถุงมาใส่นู่นน่ะถุงอ่ะ
มันยังนี่แค่หม่องเดียวไอ้แค่จุ่มเดียวนะ
นู่นนู่นถุงถุงถุง
นี่ยังเก็บไม่หมดอ่ะ
ยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้เก็บเลย เสริมความมันนะท่านผู้ชมขา
โอ้ เป็นไง หมดยังนั่นอีกหนอนะหักให้หน่อย
ไหน
ข้างหน้าน้อง ขอบคุณค่ะ
ไม่งงแงงตอด วันนั้นได้เต็มถุงนะคะไม่รู้จะเต็มไปไหนนะคะท่านผู้ชม
โอ้ยใส่ตู้แข็งไว้กินเดี๋ยวเวลาเห็ดออกไว้แกงกับเห็ด
อ้ายไม่งงแงงตอดดากฉัน
แซ่บ
อ้ายไม่งงแงงตอดดากฉัน
<laughs>
อ้าย นี่มาทางนี้
เดี๋ยวมาวนออกเอางอหนูเอาวนงอพี่วนตรงนี้
เอาเหรอ
เอาคนละหม่อง
อุ้ยมันเยอะมากเลยอ่ะ
มันเยอะเจ๊ ที่แม่ว่ามันเยอะ
เนี่ยเต็มไปหมดออกมาข้างนอกยิ่งแต่เยอะเด้อสู ออกมาข้างนอกตั้งโคโลเคเล นี่ ว้าย อู้เยอะมากเลยอ่ะ นี่ ข้างในนี่ตั้งโคโลเคเลเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ตำแยก็เยอะ
เนี่ยเห็นป่ะ นี่สามยอดนู่นน่ะเห็นป่ะ
เฮ
มอง้ไม่เห็นเลยนั่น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 
ย มือ
คนมันแนมจะบ่เห็นกันยังวะ พักเสียนอุ้ยใครมาเก็บกองไว้ตรงนี้เนี่ย
เหรอ
<laughs> ฉันจะเอากลับบ้านคนเดียวแน่ๆเลย
เหรอเดี๋ยวเราไปแย่งกันกินเดี๋ยวค่อยดู ตอนตอนเก็บมันเหนื่อย
มันมองไม่เห็นนะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะยอดหนึ่งนั่นเห็นไหมนั่นน่ะ
ยอดเดียวที่ไหน
ท่านผู้ชมมองเห็นหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยเยอะมากเลยนะ
ยอดเดียวที่ไหน
โอ้ยดูดิ โอ้ตาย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 นี่ยอดหนึ่งมันเหลืออยู่เนี่ยเออนั่นแหละ
เหลือที่ไหนอ่ะ <laughs> ไม่เหลือหรอก <laughs> แต่เป็นหน่อไม้ไม่ให้เหลืออีพี่กินมั้ง
ถ้าเจอถ้าถ้าตามที่ตาเห็นนะ
อืม
ไม่ให้เหลือใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมา
ก็มาอีกมาอาทิตย์ละครั้งนะท่านผู้ชมค่ะ เก็บแบบว่า
เดี๋ยวเขาก็โผล่ขึ้นมาใหม่
ดีจังเลยนี่ไม่มีใครรู้กับเราบนบนเขาเนี่ยเนาะ
มองนี้เป็นของเรา
เขารู้แหละแต่เขาไม่มาเก็บนะมันที่
เออเขาไม่มีใครเขากิน
ใช่ไหมมีแต่ผีบ้าสองคนนั่นแหละเก็บเนาะ เดี๋ยวไปเอาถุงมาใส่ท่านผู้ชม
ก็วันนั้นฝรั่งก็เดินมา เขากินอะไรมัน
เธอทำอะไร
<laughs> หน่อตอนนั้นเลยกินอะไรมัน